ชิว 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 ชิวเย็น เย็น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  เรียกป๊าป๊าด้วยสิเรียกป๊าป๊า
จ๋า
เล่นกันเล่นกันป๊าป๊าเล่นกัน ป๊านั่ง ป๊านั่งอุ้ยจ้า อย่า อย่า
ป๊าถ่ายวิดีโอ
ลงไหมลงไหมลงไหม ไม่เอาเหรอ อู้ ตึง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 จับดีๆนะ เย็นเย็นลอง ชิว ชิวไป ลูกลื่นมาบลื้อลงบลุ้มเลยบลุ้มเลยตายเลย ตายเลย อุ้ย อุ้ย เรียกป๊าดิเอ้ยป๊าป๊าเล่นไหมคะเล่นเล่นเล่นขอบมือเรียกป๊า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 ลง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ชิว ข้าวหอมนอนเดี๋ยวนอนเกาะว่าเกาะนอนเกาะ เออนอนคว่ำนอนคว่ำนอนคว่ำเดี๋ยวแม่จับให้ นอนเลยถ่ายจะได้ภาพสวยๆ เอ๊ะนอนมือจับไว้มือจับนี้ เออมือจับอย่างนี้ไหมมือจับอย่างนี้ไหม อ่ะมาแล้ว โอ้ นอนเกาะเกาะไว้เออเกาะไว้เกาะกระดานไว้ นอนเลยนอนเลยนอนเลยเกาะเกาะเนี่ยเกาะ เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พี่เมย์อยู่ จับไว้จับไว้จับไว้เออจับไว้ จับอันนี้ด้วยจับอันนี้ด้วย เออจับอย่างนั้นแหละโอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย
<laughs>
พี่เมย์เล่นน้ำนะคะ ตึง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 มองป๊าป๊าเลยมองป๊าป๊า อู้ลอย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  หอมลอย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  อุ้ยเจอหินอย่านะเดี๋ยวพลิกตกลงไปนะ ตกถุงเลยนะ ทำเป็นเล่นอ๋อน้ำฉี่เองนี่หว่า